ท่านมุ้ยพาเล่นหนังจนได้รักแท้ ชีวิตวัยเลขห้าเกรซ มหาดำรงค์กุล อดีตดาราเจ้าของบทพระสุพรรณกัลยา เกรซ มหาดำรงค์กุลหญิงไทยใจงามผู้มากความสามารถอีกคนหนึ่ง ที่โดดเด่นแทบจะทุกเรื่อง ทั้งในแวดวงสังคมและวงการบันเทิง ไม่ว่าจะในฐานะพิธีกร นางแบบ แบรนด์แอมบาสเดอร์ หรือล่าสุดกับบทบาทนักแสดงแบบเต็มตัวในภาพยนตร์กระแสแรงแห่งปี ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค ห้า หรือตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชยุทธหัตถี กับบทบาทพระสุพรรณกัลยา ซึ่งปัจจุบันนี้เกรซ มหาดำรงค์กุลเธออายุเข้าสู่วัย ห้าสิบสอง ปีแล้ว ถ้าไม่บอกก็แทบไม่เชื่อสายตาเลยทีเดียว เพราะหน้าตาผิวพรรณยังคงดูอ่อนเยาว์และสำหรับชีวิตส่วนตัวของเกรซ มหาดำรงค์กุลนั้น แต่งงานกับนาวาอากาศโทจงเจตวัชรานันท์ เกิดวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด อายุ สามสิบเก้า ปี รับบทนัดจินหน่องหรือพระสังฆทัต เมื่อ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยพบรักในกองถ่ายภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภาพยนตร์ชื่อดังที่สร้างขึ้นโดยท่านมุ้ย หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลคู่รักคู่นี้เริ่มต้นมาจากคำว่าเพื่อนก่อน โดยคบหากันมานานกว่า แปด ปี ทั้งสองคบกันแบบเป็นพี่เป็นน้อง ต่างคนต่างมีแฟนอยู่แล้ว มีอะไรก็คุยกันปรึกษากันแทบทุกเรื่อง เรียกได้ว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทกันมาก จนความรักได้เกิดขึ้นมาแบบไม่รู้ตัว ทั้งคู่เริ่มรู้จักกันในกองถ่ายตำนานสมเด็จพระนเรศวร แต่ไม่เคยได้เข้าฉากพร้อมกันเลยแม้แต่ครั้งเดียว การถ่ายทำยาวนานมาก จึงทำให้มีกิจกรรมไปเที่ยวหรือทำอะไรด้วยกันตลอด ทำให้มีโอกาสเรียนรู้ซึ่งกันและกันแบบไม่รู้ตัว เริ่มพัฒนากลายเป็นความรัก พอเรารู้สึกว่าชีวิตนิ่งแล้วอยากมีครอบครัว ก็เลยตัดสินใจจัดงานแต่งงานกัน นอกจากนี้ เกรซ มหาดำรงค์กุลและสามีมีทายาทด้วยกันสองคน คือน้องจาติมและน้องจินตะ โดยเกรซ มหาดำรงค์กุล เธอตัดสินใจมีทายาทเพียงแค่สองคนเท่านั้น ซึ่งเธอเผยว่าพอแล้วค่ะ ก่อนหันไปถามคุณสามีที่ยืนอยู่ข้างๆ เพื่อยืนยันคำตอบร่วมกันว่าพอหรือยังคะคุณพ่อ คุณสามีก็ตอบตรงกันว่าพอดีแล้วครับ มีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ก่อนจะมีเสียงคุณแม่เกรซแทรกขึ้นมาว่า แต่ถ้าจะต้องมีอีกคน สงสัยคุณพ่อโนต้องคลอดเองแล้วล่ะค่ะ